ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ กับบรรยากาศที่ ออกตามล่าหาบอนนาก้านดำนะฮะซึ่งเราไม่ได้มานานแล้วนะครับ หมายนี้เนี่ย ก็เคยมานะครับมาเป็นประจำ เป็นหมาย เล็กๆนะฮะเป็นหมายเล็กๆมาทีไรก็ไม่เคยพลาดนะครับ นี่ครับลักษณะบอน แต่ที่ผมเจอไว้นะครับ สวยอยู่นะฮะเนี่ย แต่ไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าเขามีความด่างนะครับ สวยงามนะฮะ งามอยู่พี่น้องนะครับ ไม่ได้มาประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าฝนจะหนักนะฮะแล้วก็เลย เอารถมาเติมน้ำมันครับเลยแวะเข้ามาส่องดูนะครับ เจอไว้ต้นหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้เคยมาเอานะฮะ ก็ยังเจออยู่นะครับ โอเคไม่เสียเที่ยวนะฮะได้กลับบ้านอยู่นะครับ ถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับ ลงก้านนิดนึงนะครับ นี่ครับ ลักษณะความด่าง อาจจะไม่สวยนะครับแต่ก็ ไม่ขี้เหร่นะฮะ พอได้เก็บกลับบ้านนะครับ นานแล้วครับไม่ได้ออกมาทำคลิปนะฮะแล้วก็ออกมาตามหา บอนนาด่าง แต่ก่อนนี่เคยเอาไปอยู่จุดนี้นะครับเนี่ย จุดตรงนี้ครับเนี่ยนี่ครับ เขาก็จะขึ้นอยู่แถวๆเดียวกันนะครับ จุดที่เขาเคยด่างนะฮะ ยังถือว่าโชคดีครับพี่น้องนะครับยังเห็นอยู่นะฮะ โอเคครับ เก็บไปลุ้นหนึ่งต้นนะครับ นี่ สวยงามอยู่นะครับ นี่นะครับก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไม่สวยแต่ เขาก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ยังมีความด่างให้เราได้เห็นอยู่นะครับสำหรับ เจ้าบอนนาหมอกมรกตนะฮะ ความสวยงามครับพี่น้องครับ ปลูกใส่กระถางไว้เลยนะฮะ ก้านก็ด่างนะครับ ที่ทำคลิปไวก็เพราะว่านะฮะต้องล้างรถที่คาแคร์นะครับ ไปนานไม่ได้ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ยังหาไม่ค่อยดีเลยนะฮะ ไปแบบรีบๆนะครับ เอารถไปเติมน้ำมัน ไม่ได้เตรียมความพร้อมไปนะครับ ได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ เราเก็บมาลุ้นด่าง ถึงใบต่อมาเขาจะเขียวนะฮะแต่ อนาคตนะครับเขาก็ ขึ้นมาด่างเหมือนเดิมนะครับ เพราะเขายังมีเชื้อด่างให้เราเห็นอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะทำการแช่น้ำไว้เลยนะครับ ใส่กระถางไว้แบบนี้แล้วก็ ยกแช่น้ำไว้ในร่มเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาทิ้งใบครับ นี่นะครับ แล้วมาดูต้นอื่นๆนะฮะที่ได้เก็บมาครับ กับบอนนาป่านี้นะครับ เห็นไหม เป็นความด่างที่สวยงามนะครับ เอกลักษณ์ของธรรมชาติสร้างมาโดยตรงเลยนะฮะ กับ หมอกมรกตด่างครับ จะมีด่างลงก้านนะฮะ ปื๊ดรอยเส้นสีขาวครับ ใบนี้ก็กำลังกัดด่างนะครับ นี่คือใบใหม่ของเขาครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งฮะ เดี๋ยวรอลุ้นใบต่อไปนะครับ รถเข้าคาแคร์นะครับ ต้องรีบทำคลิปนิดนึง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก2ต้นครับ นี่คือต้นที่ปลูกไว้ตามธรรมชาตินะครับ สีชมพูมาเต็มหูเลยนะฮะ สวยงามครับ ด่างลงก้านนะครับด่างลงก้านแบบชัดเจนนะครับ กำลังแทงหลอดใหม่นะฮะต้องรอลุ้นหลอดนี้ครับ ก้านด่างนะครับก้านด่าง ถ่ายจากด้านนอกนะครับเพราะว่านี่ทำรั้วไว้นะฮะ นี่ครับ ใบนี้ก็ด่างนะครับ ด่างจาก ด้านหลังใบ หน้าใบก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าใบนี้นี่เปิดมาสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นต่อไปครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ว่าแม่เขานะฮะ มีติดด่างนิดเดียวครับ แม่หลุดด่างไปนะครับ แต่ยังมีด่างขาวๆนะฮะ ปลายเต็มใบอยู่นะฮะ นี่ครับ หมอกมรกต แต่เขาให้ลูกให้ไหลมานะครับ ดูครับ ความสวยงามที่ลงก้านนะฮะ แล้วก็นี่หลอดใหม่ครับ ก้านด่างสวยเลยนะครับ กำลังกัดด่างเหมือนกันนะครับ มีด่างนะฮะ ถ้าเปิดก้านมาด่างแบบนี้แล้วนะครับ เริ่มที่จะเสถียรแล้วนะครับ สวยงามนะฮะ ส่วนมากจะติดชมพูนะครับแล้วก็ติดสี ม่วงแล้วก็มี หลายสีซับซ้อนกันครับ รีบนะครับมืออาจจะไม่นิ่งก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า รถเข้า <laughs> นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็มีด่างมานะครับ โอเคครับรอลุ้นต่อไปแล้วกันนะฮะ ใครที่รอแบ่งปันนะครับ ได้แน่นอนนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ เดี๋ยวจะรอแยกก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะฮะ ฝากกดติดตามเป็นแรงใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ